ให้วิโรจน์ถอนคำพูดค่ะ
ครับกับคุณนักที่ว่ารับจ้างนะผมว่ามันจะสิได้ครับเชิญคุณวิโรจน์ต่อแล้วครับ
ถอนก็ได้ครับ นะแต่ว่าอยากให้ท่านเวลาก่อนประท้วงเนี่ยร้องกี้กี้สักสองครั้งได้ไหมครับ
ครับ ครับเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลย
ท่านประธานคะ ให้ถอนคำพูดค่ะ กี้กี้ด้วยค่ะ
อันนี้ยังไม่ถือว่า
ได้ครับเดี๋ยว
ให้ถอนค่ะท่าน
ไม่ถือว่า
ผมถอนคำว่า
ประธาน
เชิญ
ได้ครับเดี๋ยวผมถอนกี้กี้ให้ครับ
กีกี้แปลว่าอะไร
งงกันทั้งสภาเลยค่ะ กีกี้คือใคร จากการที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะ อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี จนกลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วโซเชียลเลยค่ะ ว่าสรุปแล้วเสียงกี้กี้ที่ร้องออกมาเนี่ยเป็นเสียงของตัวอะไร แล้วมีบทบาทสำคัญยังไงบ้าง วันนี้เดี๋ยวอีจันจะเล่าให้ฟังค่ะ
กี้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 
หากใครเป็นแฟนการ์ตูนหรือว่าหนังญี่ปุ่นคงจะเคยเห็นเหล่าแก๊งลูกสมุนตัวร้าย หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าลูกกระจอกออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะเราเรียกกันว่ากีกี้ ที่คนไทยเรียกกีกี้เนี่ยเพราะว่าเรียกตามเสียงร้องของตัวละครในหนังค่ะ ตัวละครเหล่านี้มักมีบทบาทเหมือนๆกันในแต่ละเรื่องค่ะ ก็คือเหมือนจะอ่อนแอ ไร้ความสามารถ ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ แต่ก็ถูกส่งให้มาอยู่แนวหน้าตลอดเลยค่ะ มาคอยขัดแข้งขัดขาเหล่าฮีโร่ แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ เป็นแค่ลูกสมุนตัวเล็กๆ เป็นลูกกระจอก มาไวก็ตายไว แต่ถึงอย่างนั้นก็ถือเป็นสีสันของเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างตัวกีกี้ที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยคงมาจากเรื่องคาเมนไรเดอร์ค่ะ กีกี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ากระจอกที่สุดเลยในองค์กรชั่วร้ายอย่างซ็อกเกอร์นะคะ ตัวละครพวกนี้มักถูกล้างสมอง เป็นหุ่นเชิด ไร้ความรู้สึกนึกคิด ภักดีกับองค์กรซ็อกเกอร์ ทำงานทุกอย่างเหมือนเป็นข้ารับใช้เลยค่ะ แถมพละกำลังและความสามารถก็มีน้อยน้อย เลยต้องอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ เน้นรุมค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็สู้เหล่าฮีโร่ไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าฮีโร่สะกิดนิดเดียวก็แพ้ราบคาบกันไปหมดแล้ว ถึงจะดูไม่ค่อยมีความสามารถเท่าไหร่ แต่กีกี้ก็สำคัญไม่เบานะคะ เพราะถ้ากีกี้ออกมาเป็นแนวหน้าเมื่อไหร่ นั่นแปลว่าการปูทางการต่อสู้ให้กับตัวละครหลักกำลังจะเริ่มขึ้นค่ะ กีกี้ในการ์ตูนก็มีหน้าที่แบบนี้แหละค่ะ เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะ เสียงร้องของเจ้ากีกี้เนี่ยคงจะหลอนหูกันไปพักใหญ่ๆเลยค่ะ
กี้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 